ค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ยายน้ำคนสระแก้วเนาะค่ะเนาะสิพามากิน ผัดกะเพราปลาหมึกเนาะค่ะกับไข่ดาว ยายน้ำก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะบ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อยายน้ำบ่สำบายเนาะค่ะเบิ่งหน้าบวมตาบวมยายน้ำรอการผ่าตัดเนาะค่ะเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายเนาะค่ะเนาะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายน้ำแหน่เด้อค่ะมาค่ะมามาแซ่บๆนำกันเนาะค่ะมา น้องจาสมินเพิ่นบ่เข้ากล้องค่ะเพิ่นเลิกงานมา แซ่บ อร่อยไหม แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง มื้ออื่น14กุมภาวันวาเลนไทน์เด้อค่ะ ผู้ใดมีความรักความหยังก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะเนาะ กับความรักเนาะค่ะ แซ่บแรง ยายน้ำมึนตาสิบ่ขึ้น ยากุม แซ่บแรงพี่น้องเอ้ย ปลาหมึกก็กรอบกรอบ บ่เป่าดอก มันสิเย็น เผ็ดบ่
บ่
กินยาหลายจนลิ้นชาเบิด ซื้อหยังให้ผู้บ่าวล่ะมื้ออื่น <laughs> บ่มีค่ะ
แม่คือฮู้หนูบ่มี
ลูกบ่กล้าตั๋วแม่หรอก มันตั๋วได้บ่พอ 3 มื้อพี่น้อง เอาน้ำในแก้วมาให้แม่กินนะหนู กินไปแค้นไป ลิ้นบ่มีน้ำลายอิหยังเลย แต่ว่าแซ่บอยู่เด้พี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่ เอาไหมลูก น้ำในแก้วเห็นไหม เห็นไหม แก้วตั้งไว้อยู่เห็นไหม นั่นแหละ น้ำอุ่น ขอบคุณค่ะ หน้าบวม ตาบวมหมดแล้วข้อย โอ้ย คอก็เจ็บ ไปข้างใน เจ็บบวม อมยาจนลิ้นชาเบิดแล้ว จากลิ้นข้อยงามๆ เป็นสีนั่นสีนี่อยู่ ลวกปาก
อย่าเป่า
มันสิเย็น <laughs> มันยาวโพดติเนาะ ปลาหมึก ว่าสิเอาลงเป็นโตแล้วพี่น้อง เกรงใจ <laughs> ย้านยำบ่ได้ หือ
เอาเขา
เด็กกลับก็เอาไปนำสิ
เอาเขา
แม่แต่อยากกินแต่ข้าวก็คือบ่บอก แม่จะได้บ่ต้องเฮ็ดผัดกะเพราปลาหมึก
เธอทำเองหนูก็บอกหนูก็คิดว่าเออไม่เป็นไร เสียใจเดี๋ยวแม่ก็เสียใจหนูไม่ได้กิน
ก็แล้ว แซ่บ
ไม่ได้กินข้าวยัง
แม่กินแล้ว กินเลย กินเลยไม่ว่า แซ่บนะพี่น้อง
หนูว่า
จะหนูจะเว้า
ฮะ
จะอยู่ตัวเว้าว่ากินบ่เบิด
หนู อยู่ เขาใกล้เหมือนแล้ว
ข้าวในหม้อมื้ออื่น
บ่
เอามาเติม ไป
ไม่อยากเติมแม่ก็เติมเลยหนูจะไปนอน
หึหนูจะไปไส
นอน
ไปนอน เลิกงานค่ำ
ไปงานต่อแต่เช้า
เฮ็ดงานอีกแต่เช้า 6 โมงเช้า อยู่บ้านเฮาก็สิประมาณบ่ายโมงเนาะ แต่6 โมงเช้าอยู่ทางนี้บ่ายโมงทางเมืองไทยนะคะถ้าแม่นยายน้ำจำบ่ผิดเนาะค่ะเนาะ 6 7 ชั่วโมง กินลูก กินเลย แล้วมื้ออื่นสิต้มข่าช้างให้กิน
เอามาเลย
ขาใหญ่ไหมพี่น้อง ขาใหญ่ครับ อย่าเป่า มันสิเย็น
อยากเป่า แต่มันร้อน
กินผักด้วยพี่ลูก
กินอยู่
เฮิบได้เนี่ย สมุนไพร
ช้อนนี้บ่ค่อยใหญ่เหมือนช้อนหนูนะ กินคำ
ทัพพีเหรอลูก
กินคำใหญ่บ่ได้ว่ะ
เอาทัพพีเหรอมาตักกัน เอาเลย แซ่บแฮงพี่น้อง ลูกสาวว่าแม่อย่าทำเยอะ เดี๋ยวกินไม่หมดนะฮะ
ย่านกินบ่หมดเนาะ หิวข้าวซ้ำ ถืกปาก
ถืกปากก็ยัดใส่ปากเนาะ
เสียดายข้าว
เสียดายข้าวก็กินให้มันเบิดลูก ข้าวแต่ละเม็ดทำยาก
เหลือโตนคน
เหลือโตนชาวนา หน้าสู่ดิน หลังสู่ฟ้า ตากแดดตากอันนี้ ข้าวยากหมากแพงเนาะค่ะ สมัยซุมื้อนี้ เอาถิ่มเอาขว้างบ่ได้ ต้องกินให้เบิดเนาะค่ะ กินนะ มีการลากถาดแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย ค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายเนาะค่ะเนาะ ยายน้ำก็ขอฝากคลิปฝากช่องนำแหน่เด้อค่ะ ยายน้ำก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายน้ำกับน้องจาสมินแหน่เด้อค่ะเด้อ ช่องน้อยๆ เนาะค่ะเนาะ ยายน้ำก็
บอกเขาฟอลโล่อยู่ในเฟซ
ยายน้ำก็ขอฝากอัน follow เฟซบุ๊กของยายน้ำแหน่เด้อค่ะเด้อ ยายน้ำคนสระแก้วเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมไป follow ยายน้ำแหน่เด้อค่ะ ยายน้ำเอาลงเนาะค่ะเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ เว้าก็บ่ถูก แล้วข้อยกินยาหลาย ข้อยเป็นบื้อๆ เบลอๆ อันผัดกะเพราปลาหมึกเนาะค่ะ ไข่ดาว เบิดค่ะ เกลี้ยงตับ บ่มีเหลือเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ยายน้ำฮักพี่ฮักน้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ